อันโทรศัพท์พ่ออยู่นำคุณบ่
แม่
เอาถ่ายเอา
อันนี้วะ
หันมาดู
ใช้โทรศัพท์อันพ่อ
ว่าสิเอาอัน
บ่ อย่าลืม อย่าลืม ติดไปยาเขาได้สายเรื่องพระเขาโบสถ์เด้อ
มีปลาบ่ มีปลาบ่ ต้องเอาปลาสีทองมาใส่เนาะ แต่งาม
ผู้บ่พระทันใจนะ
อ๋อ อยู่ลุ่มบ่
<coughs>
เพิ่นเอิ้นหยัง
หืม
เพิ่นเอิ้นหยัง
ห้อยถ้ำนาคาได้แบบนี้
ถ้ำนาคาบ่ นี่เป็นหอย เต่าเต่า
เต่า
เต่า เต่าก็มี
เต่างอย
เต่ามันเป็นอะไรบ่
โอ้ น้ำเย็นแฮง
นั่นแหละ เย็นแล้ว น้ำมันหมุนเวียนเด้ อ้าว มันก็มีเพลงลูก ทำไมมีเพลงของเธอน่ะ มีเพลงในคลิปนางฟ้า
เพลงหยัง
จัก
เอาฟัง หาบ่ได้มี
บ่มี มีเสียง
บ่ได้มี
ฟ้า
ขนาดนี้ยังใจเต้นตึบตับตึบตับเลยสูงนี่นะ
มีหลายหม่องอยู่
โอ้
ใจเต้นตึบตับตึบตับ
ห้องน้ำมันจะไปพุ่น
ฟ้าเพิ่นกำลังเริ่มสร้างเนาะ เป็นฝ้าไม้เนาะ
ยืมได้เงิน
ฮะ
ยืมได้เงิน 20 บาท
ยืมเงิน 20 บาท เอาหยังก็ได้ ตัวเงินกีบก็ได้
เงินกีบมีอยู่ 10,000
10,000 ก็ปอน
เพิ่นสิเอาไปสร้างต่อก็ได้
เอากะยา
มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากมาต่อยอดเด้อ
ต่อในไส
เอาเด้ๆ ต่อนำแม่นี่ลูก เอาลงนี่
ต่อไป
นี่ มา
พอเฮาขาดคนเกิบก่อน
ขอให้ช่องยูทูบ
เอาบอดลงให้ในเฮาหนุกเลย ดาว ซาวขึ้น ซาวขึ้นเด้อ บ่แม่นซาว
ซาวมา ซาวมา
มาถ่ายให้หนูแหน่เจ้าก็ บ่แล้วเพิ่น
ซาวมา ซาวมา
สร้างไว้ไหนอาจารย์
ซาวมา ซาวขึ้นเด้อ
โอ้ สุพรรณหมดเลยที่ครับ
แม่น
แรกถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
ไปเห็นบ้างหนึ่ง
ขอหวย 800 ล้าน
ไปอีกแล้ว บ่แล้วกัน
ขอหวยบ่
วันนี้อาจารย์
มาให้ถูก
ตู้แก้วครอบว่าซั่น เอาตู้ เขาเป็นตู้กระจกไหม บอกมันจะมีทั้งคนสะอาด
เออ แม่นๆ
มื้อนั้นเอาอันผ้าเบี่ยงใส่แล้วมันลมมันแฮง บัดนี้ทองนี่เพิ่นเอาปิดนะ เพิ่น อันนี้มันเป็นตะไคร้บ้านสัน โอ้ มัน 10 กว่าอัน ทองเวลาเขามาที่เพิ่นเอาที่ใส่น้ำกัน เพิ่นที่อยู่จะได้มาบ่
บ่
ครับ ก็วันที่ 21 อัน 21 กันยาบ่ มาที่
เอามาอีกไหนบ้าง
เขาต้อนจะเสาร์อยู่
เนี่ย ตลาด
ครับ ครูเพิ่นบ้านเพิ่นผมมาหาผมอยู่นะ
มาทางกันเพิ่นอยู่ละ เพิ่นเราสิไปเที่ยวลาวอยู่มื้อ มื้อ เพิ่นไปเบิ่งพอแล้วสาบานเพิ่นมี
ก็ละให้นางฟ้า
โอ้โห
ตอนนี้เฮาก็สิเข้าไป
กราบขอพรน้องฟ้า
<laughs> รับแล้วบ่จัก รับเลย
เอาอะไรนั่งอยู่นะ
ภาพวาดฝาผนังนี่งามแฮง
ภาพละเอียดแฮง
พระครูสุทธิ
โอ้โห
มันอันนั้น มัน
แต่ละคนตาก็
ถ่ายรูปบ่ เออ ขอผู้บ่าวหล่อๆ เด้อ มาอยากตามใส่นะ นี่ถ่ายได้นี่ ประมาณ ทำตามมัน
ถ่ายทางต่างเห็นถ่าย
ชมเบิดคืนก็ได้พี่น้อง วัดภูหินเหล็กไฟ บ่ หลวงพ่อทันใจ ก้อนหินใหญ่พี่น้อง เออ ธรรมชาติ มีถ้ำพี่น้อง เป็นถ้ำ นางฟ้าใสเจ้าจะเข้าไปถ้ำบ่ลูก ไปเบิ่งปะ ปะฟ้าไหลทั้งนั้น
อีหยังก่อนนะ
มีถ้ำพี่น้อง ได้ น่าสิได้ ได้ มา มา
เพิ่นให้เข้าบ่เลย
ได้ เออ แล้วเป็นน้ำตก เออเพิ่นเฮ็ดเป็นถ้ำแล้วก็เป็นน้ำ เออ
ว้าว
เพิ่นเฮ็ดเป็นถ้ำน้ำตก เข้าใจเฮ็ดเนาะดัดแปลงธรรมชาติพี่เนาะ
สุดยอด
เพิ่นตกแต่งธรรมชาติให้แบบน่าเบิ่งน่าชมเอา ไปทางหลังบ่ได้เนาะ
มันยามใบไม้ส้มมันจะเขียวเนาะ
แต่ปูนใส่น้อยหน่อย
เออ นี่บ่น้ำตกเขาได้ โอ้คักเนาะ
เป็นคนเดียวก็เห็น
มีใดทางใน
คุณบ่ย่างไปเบิ่ง จะมาไปเบิ่งเลยเด้
อ๋อใส่น้ำ
ใส่ใด มีใดทางใน
เห็นอยู่เห็นใดแล้วพอตัวใส่น้ำตกลงมา
พูดอะไร
เขาอึ่งไปเลย เขาอึ่งทาง
6 คน 8 คนบ่มื้อนี้ เดินต่อไปทางนี้ไปเบิ่งอะไรเรามาสี่คนนะมาแปดคน
มีแต่กล้องนะคะสำนักงานข่าว
พี่น้องเอ้ย เด้มองถ่ายอัน ก็จะเป็นไหมเบิดแหละเนี่ยน่ะ
ปูน
ใส่
อันนี้ปูนเพิ่นแต่งเอา
แนะนำพูดทางนั้นก็ อ๋อล่าสุดความจำเต็มน้อง
อันนี้แหละเพิ่นดูแลได้นะสร้างขึ้นมาได้ก็ต้องดูแล
เนาะ แม่น
มันก็จะคล่องความงาม
เฮ็ดอะไรก็ยังงามคือเก่า
เป็นตัดต่อเอา
เฮารดน้ำ
อันนี้น่ะ ปงใหม่ดินี่
เออแล้วก็ตัด
เดี๋ยวก็ได้มาตัด
สร้างขึ้นมาแล้วเฮาก็
แต บ
สร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแล
ตัดต่อ
แล้วก็สิงามไปเรื่อยๆพี่น้อง
น่ะ
อันนี้มะม่วงพันธุ์น้ำผึ้งอันนี้นะ
ตอนอะไรเนี่ยนะต่อเอาเบิดเลย
อ๋อนี่ทางอยู่พอ
เอาเลยตัดต่อเอา
โอ้
มะม่วง น่ะ นี่ คนต่อเอา
ผ้าอยากได้เด้เนาะผ้าเฮ็ดอยู่เดินเฮือนเนาะ
นั่นแหละอยากได้อีได้พ่อ เฮ็ดให้แม่ในกว่าพ่อ
เฮ็ดได้จังสิเฮ็ดเป็นขึ้นในนี้บ่
เอ้าหญ้าเฮาก็แนวนี้แหละอยู่เฮือนเท่านั้น
ก็ได้แหละเนาะตัดดูแลเอาหดเนาะหดน้ำ
เป็นหยังสิบ่ได้
เขาเจ้าเลยเฮ็ดเป็นเนาะ
มีฮอดผักหนอกพ่อผักหนอกน้อย
บ่ต้องให้อันแบบว่าเหยียบหลาย
ผักหนอกน้อย บ่ให้งัวกิน
เออกับงัว
เนาะฟ้า บ่ให้งัวกิน
อันนี้ก็ปลูกเอา
เดี๋ยวเฮาดูเฮาก็
โอ้ไปเบิ่งทางบูแห้งมักม่วง
สิดู
ฟ้าก็เฮ็ดได้หั่นแหละ
บ้างคะแนนพูนมักม่วงจนใหญ่งานน่ะ
ห้องอยู่เพื่อนเฮาก็มีต้นอันนี้นะ แล้วเจ้าก็
ตัดทิ่มเบิดเลย
แล้วเจ้าก็ตัด
เออ
แล้วมันก็บ่มีหยังเลย
สร้าง
หน้าบ้านเจ้าน่ะเฮ็ดสวนก็คักกันหักเอาบ่เฮ็ดสวน เฮ็ดเป็นสวนเดินเล็กอย่าง
นี่ นี่ต้นอันนี้งามนะ
แต่ว่าเฮาต้อง
ต้นไทรอันนี้ นี่นะ ได้แต่เตะแต่ท่วงเขาเจ้าเอาเฮ็ดบ่ได้เนาะ ซ้ำนี้เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ค่ะ แต่มักไปมักเบิ่ง
ต้นน้อยๆ นี่นะ
ฮะ
มีแต่ดอกแค่นี้
เออ
งามอีหลี
จะเห็นบ่ต้นมะม่วงอยู่ในเฮือนไอ้ดำนะ เป็นหมากเลยเด้ ต้นสัตว์ได้ปะ น้อยกว่านี้ นี่ อันนี้นะ มันโป่งแหละ เดี๋ยวก็ต้องได้เอามาเลี้ยง
บาย <laughs> เมือป่าเลย อื้อหือ
ของนางดายังมียา
ของเฮายังฮูบเขาเนาะ
ฮูบจะมีเลย
ของนางอันนี้เบอร์
บ่มีเลยยา
ขายโชเฟอร์เนี่ย
อ๋อ แต่ถ้ามันมีหาง หางเกี่ยวมา
หางมันอยู่เทิง เธอเห็นบ่
เฮ็ดเป็นเนาะ
อันนั้นน่ะหัวโผล่มัน มันคืองัวลาย งูลายกว่า <laughs> ไผเว้าวะ เออ ลุงบันว่างู งูตรงไหน งูกี่โมง ต้นบกที่ข้างในมันจะเป็นลายสีเขียวนะคะ
วัด
หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟ
อ้า หิน
บกบก
นี่ค่ะ ถ่ายรูป นี่ถ่ายรูป
คักว่ะ อ้าปากตั้งแต่ขี่รถมาเข้ามาเลย เวอร์ ใหญ่อลังการมากๆ ทุกคน
บ่ให้เห็นชื่อวัดได้นี่
เอาค้างนี่ เอาค้างนี่ มันสิเลียวเห็น มันสิตอบแสงแฮน เอาผุนเอา เพราะทางนั้นก็มีอยู่ชื่อนะ
นี่